เราอยู่กันใน Garden Tower Defense ครับคุณผู้ชม <laughs> โอ้โอ้เห็นแบบมันน่าสนใจดีก็เลยลองกดเข้ามาดู <laughs> อ่าไหนดูซิว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือตัวอะไรมะเขือเทศ tomato โอ้ damage สี่ถึงสี่สิบถ้าอัปเกรดใช่ไหม โอ้ใช้เงินลงหนึ่งร้อยอ่ะไหนดูซิในกล่องมีอะไรบ้าง อันนี้กล่อง โอ้มี fairy ด้วย มีเจ้าเห็ดยักษ์ครับอ่ะเรากล่องที่เราซื้อได้เป็นกล่องนี้ครับอ่ะเดี๋ยวเราขอดูกล่องอันนี้ก่อนอันสุดท้ายโอ้เป็นดอกต้นเป็นดอกไม้ครับ อันนี้โอ้ตีแรงมากเลยนะถึงจะเป็นแค่สีฟ้าก็ตามอ่ะเดี๋ยวเอากล่องแรกก่อนกล่องแรกโอ้มีชาวนาครับชาวนาอ่ะมาอันหนึ่งได้อะไรโอ้ได้ชาวนามาสองร้อย <laughs> ชาวนาชาวนาหน้าตาหน้าตาแบบ <laughs> อ่ะลองกดเล่นดูสิตรงนี้อ่ะเข้าไปคนเดียว easy เล่น easy ก่อนเป็น easy แล้วกันครับเพราะว่าตัวเราน่าจะยังน้อยอยู่โอ้มีปรับคูณสองคูณหนึ่งได้ด้วยโอ้คูณสองได้เอายังไม่ได้วางตัวเลยเดี๋ยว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 เอาไว้ตรงนี้ครับตัวหนึ่งแล้วก็ชาวนาชาวนาเพิ่มเอาชาวนาไว้ตรงไหนดีเอาไว้ตรงนี้แล้วกันครับชาวนาอ่ะอ่ะวางไว้ตรงนี้ครับอีกสักตัวหนึ่งอืมมะเขือเทศอ่ะกดเล่นคูณสองโอ้สบายมากมีกดเล่นคูณสองอ่ะเราก็จะวางชาวนาเพิ่มครับเอาวางตรงนี้เลยข้างหน้าเลยชาวนาออกมาก็ทิ่มเลย <laughs> อ่ะวางสักตัวเดี๋ยวย้ายตัวนี้ย้ายตัวนี้หน่อยอ่ะขายออกวางตรงนี้แทนอืมโอ้โห <laughs> ชาวนาเราเก่งมากวางได้อีกกี่ตัวเนี่ยอ่ะชาวนาวางไปอีกครับอ๋อคือวางได้สูงสุดคือยี่สิบตัวนะเขียนอยู่ข้างล่างวางตัวไหนก็ได้อ่ะวางไปครับมะคงมะเขือเทศโอ้อันนี้มันหลบออกมาได้อุ้ยบอสเหรอเป็นบอสเหรอเอ้าแย่แล้วครับคุณผู้ชมเอาไว้ตรงนี้อืมเอออ่ะได้ไหมโอ้ได้อยู่ได้อยู่ต้องอัปเกรดแล้วครับตอนนี้โอ้แมลงเต่าทองมาเพิ่มอัปเกรดก่อนอัปเกรดอัปเกรดอืมได้ไหมได้ไหมโอ้ได้อยู่ครับทันอยู่ทันอยู่อัปเกรดเจ้าตัวมะเขือเทศก่อนเพราะมันตีไกลมาก Go Garden เอ้ยไม่ใช่ Go Garden Go Tower Defense โอ้นี่แค่บอสบอสโผล่มาแล้วอืมน้ำมะเขือเทศปลาใส่เรียบร้อยครับ <laughs> ไม่ขนามือมะเขือเทศเราโอเคทีนี้ก็ไม่น่าจะมีมอนตัวไหนโผล่เข้ามาได้แล้วนะครับเดี๋ยววางชาวนาเพิ่มแต่ขออัปเกรดมะเขือเทศก่อนบอสก็ไม่เว้นครับ <laughs> บอสหอยทากโดนมะเขือเทศปลาใส่ตายโอ้มอนมันเริ่มเลือดเยอะขึ้นเรื่อยๆครับไม่รู้ว่ามะเขือเทศเราจะไหวไหมอืมไหวไหมไหวไหมโอเคไหวอยู่อ่ะเดี๋ยววางชาวนาเพิ่มสักหน่อยอ่ะวางไปเพิ่มอีกครับชาวนาอืมอืมวางเข้าไปเยอะๆชาวนาเนี่ยโอ้แต่ว่าอืมไหวไหมเนี่ยไหวอยู่ไหมไหวเออเออโอ้เกือบอัปเกรดชาวนาก่อนอัปเกรดชาวนาอืมอัปเกรดไปครับอันนี้ก็อัปเกรดไป อืมโอเคทิ่มแรงขึ้นแล้วโอเคครับชาวนาตัวใหญ่สี่ตัว อ่ะอัปเกรดไปเพิ่มเดี๋ยวมอนมันจะไม่ตาย โอ้ราชาหอยทากมาแล้ว wave ที่ยี่สิบแล้วครับคุณผู้ชม จบแล้วใช่ไหม อ้าวมันจบไวเท่าไหร่ <laughs> โอ้จบไวมาก มีโค้ดได้ใส่ไหมเกมนี้เกมนี้ไม่น่ามีโค้ดใช่ไหมโอ้ยไม่มีโค้ดได้ใส่ครับโอ้นี้ quest โอ้ได้ตัวใหม่มา แล้วก็ได้ที่สุ่มมาหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะสุ่มไปครับสุ่มเพิ่ม อืมโอ้ได้ผักกาดมาผักกาดโอ้อยู่อันนี้เลยอยู่ระดับ legend อ่ะ map normal jungle อ่ะยี่สิบห้า wave normal อ่ะผมว่าผมน่าจะไหวแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> น่าจะสู้ไหวอ่ะเดี๋ยววางอันไหนก่อนดีวางเป็นอันนี้ก่อนอันนี้ตีกว้างดี วางตัวของมะเขือเทศเพิ่ม อ่ะวางไว้ข้างหลังกันเลย อ่ะทีนี้ครับเรารอดู อืมโอ้แรงอยู่ ไม่แย่ครับไม่แย่ โอเคเราผ่านได้อยู่ครับตรงนี้ อ่ะแล้วก็ เดี๋ยววางอันนี้เพิ่มครับตัวนี้ อ่ะดูซิไหวไหม สามตัว อืมอืมโอเคไหวอยู่ อุ้ยอันนี้โอ้เกือบผ่านไปได้แล้วเมื่อกี้มา มด อืม อืมอุ้ยมดหลุดครับมดหลุด เอาวางตรงไหนดี ตรงนี้กันได้อ่ะ โอ้หลุดครับมดโอ้บ้านผม <laughs> โอ้อ่ะไม่เป็นไรวางอันนี้เพิ่มก่อน ไม่มีตัวผลิตตังเหรอหรือว่าผมยังไม่ได้ น่ายังสุ่มไม่ได้นะครับโอ้โหมดมาวิ่งไวมาก อืมอืมไหวอยู่มด อ่ะเรียบร้อยอัปเกรดตัวหนึ่งไหวเลย อ่ะใส่เพิ่มอีกสักตัวหนึ่ง เน้นจำนวนครับไม่เน้น damage อ่ะมดสองตัว อืมอืมโอเคได้ได้อยู่ได้อยู่เกือบหลุดแล้วก็เดี๋ยวชาวนาไว้ข้างหน้าครับ ถ้าเกิดผมไม่วางชาวนาเลยได้ไหมวางแต่พืชตัวนี้ อ่ะลองวางแต่ตัวนี้ดูครับ มะเขือเทศน่าจะไม่ได้ใช้แล้วมั้งครับอ่ะเอาออก มาเดี๋ยวเรารอซื้อเจ้าผักครับ อืมโอ้ไม่ขนามือเลยเอาหลุดหลุดหลุดไปแล้วหลุดไปตัวหนึ่งเอ้ายิงถึงเหรอโอ้ยิงไกลมากเลยนะโอเคครับอัพแล้วก็ผักกาดเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันครับอืม ฝั่งนี้โอ้ damage เท่าไหร่ร้อยหนึ่งเลยเหรอโอ้เยอะมากอ่ะอัพไปก่อนอันนี้อัพเต็มแล้วเอาตัวนี้บ้างครับ อืม มา wave ต่อมา โอเคไหวอยู่ไหวอยู่อืมโอเค อ่ะซื้อผักกาดเพิ่มครับ มันมันต้องเรียกว่าอะไรบรอกโคลีใช่ไหม มา wave ต่อมาเป็นมด โอ้ยิงดอกละห้าสิบเลยเหรอยิงดอกเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดสิบห้าโอ้แรงมาก อ่ะผักกาดไม่ใช่ผักกาดต้องบอกว่าบรอกโคลีเอาวางบรอกโคลีไว้ตรงนี้อีกสักตัวหนึ่ง ขยายเพิ่มหน่อยอ่ะเรียบร้อยครับ อ้าวเมื่อกี้แมงปอ <laughs> ยังไม่ได้ดูเลยตายแล้ว อ่านี่แมงปอโอ้ อันนี้คือตัวอะไรเนี่ย โอ้หายตัวได้ด้วย โอ้โห โอ้บรอกโคลี่เราต่อยสองร้อยเลยนะ โอ้โห อัพต่อไปนี่คือสามร้อยแล้วครับ อืม อืม ผักกาดต่อย เอ้ย ไม่ใช่บรอกโคลี่ โอ้โห เรียกผิดตลอดเลย โอ้จะไหวไหมนี่ โอ้ หลุดครับ หลุด โอ้ เลือดบ้านเราพอไหมเนี่ย เออเหมือนจะไม่พอครับ ต้องวางดักข้างหน้าแล้ว อ่ะ โอเค ไหวอยู่ตรงนี้ โอเค โอ้แมงป่อง แมงป่องมา โอ้โหไหวไหมนี่ ไหวไหม เอาวางไปก่อนครับ อ่ะ ไหวไหม โอ้ ไม่ไหว โอ้ ไม่ไหว โอ้ หลุดแล้วครับ คุณผู้ชม หมด เออ <laughs> โอ้ อยากได้ตัวทำเงินสักตัวหนึ่งมีไหม ต้องสุ่มให้ได้ต้นเงินนะ นี่ต้นเงินอันนี้ โอ้ อากาศออกยากมาก อ่ะ เดี๋ยวเล่นแบบอันนี้ก่อนครับ เพราะว่าด่านนี้ก็เล่นไม่ไหวอ่ะเล่นแบบด่านปกติ อ่ะ ลองเลือกแบบ normal ดูไหวไหม อ่ะ วางตัวนี้ไปก่อน อืม damage เท่าไหร่ ทีละห้า ถ้าได้ต้นเงินวันนี้คือสบายมากเลยครับ อืม ตีไปสองตัว สบายอยู่แล้ว อ่ะ เพิ่มอีกสักตัวหนึ่ง อืม ไวขึ้นครับ อืม ตัวนี้น่าจะไหวอยู่ โอ้ ไหวอยู่ใช่ไหม ไหวไหม เออ โอเคครับ ไหวอยู่ เกือบไม่รอด อ่ะ อัปเกรดไป อัปเกรดสักสองตัว อ่า ทีนี้ก็แรงขึ้นแล้ว มีตัววิ่งเร็วมาด้วยนะ แต่ก็ทน damage ไม่ไหว อืม วางอีกสักตัว แล้วก็อัปเกรดครับ อัปเกรด อัปเกรดตัวนี้ อืม ตียี่สิบห้าแล้ว อืม โอ้ คือออกมาแล้วตายได้เลยครับ ตรงนี้ แรงมาก อ่ะแปดร้อยซื้อได้แล้ว ต้นผักกาด ตีร้อยหนึ่ง แรงมากครับ ร้อยนี้นี่คือแรงมากเลยนะ ตัว Legendary แต่เงินเรา gen ช้าไปหน่อยครับ อัปเกรดไม่ค่อยไหว อ่า อันนี้อัปเกรดได้ อ่า ไหวไหมไหวไหม อืม อืม โอเค ไหวอยู่ครับ อ่ะเดี๋ยววางผักกาดเพิ่ม ไม่ใช่ มันเป็นบรอกโคลี่นี่ <laughs> โอ้ผมเรียกผิดตลอดเลย อัปเกรดเพิ่ม อ่ะตีดอกละห้าสิบแล้ว ต่อไปสี่สิบห้า อ่ะ ตีดอกก็เจ็ดสิบห้าแล้วครับ แล้วตีไกลมากนะ โอ้โห อืม อืม โอ้ตีไกลมาก อัพไป โอ้โห เงินมันน้อยอ่ะ ออกมาแล้ว หอยทากเลือดพันกว่า อืม ไม่น่าทนไหวครับ <laughs> โอ้ ยิงแรงมาก อืม อัพไปสองตัวสามตัวสี่ตัว อ่า ดอกก็เจ็ดสิบห้า โอ้ ตายไวมากมอน เอาให้ตันหมดเลย อ้าวบอสออกมาแล้ว ไหวไหม โอ้โห บอสเลือดลดเป็นน้ำเลยครับ <laughs> โอ้ โอ้ ไม่ไหว หลับแล้ว อีกห้า wave อืม อืม ต้นนี้ใช่ไหมที่ยังไม่อัพ อ่ะ อัพไปครับ ตันเรียบร้อย อ่ะ น่าจะตันหมดแล้วครับตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวลองมาดูผักกาดตันบ้าง damage เท่าไหร่ โอ้ damage พันหนึ่ง แต่เงินเราไม่พออัพครับ โอ้ตีแรงมาก ตีทีเท่าไหร่สองวิตีทีหนึ่งอืมตัวนี้ก็แรงไม่แพ้กันครับอ่ะบอสมาแล้วบอสมา อ่ะแปดพัน อืมอืม อืม อืมหอยทากไหวไหม ไม่ไหว <laughs> หอยทากเราไม่ไหวครับ อืม เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้ตีแรงมากแต่ละตัว เราสุ่มสิบครั้งได้ไหมเนี่ยโอ้ต้องใช้เก้าร้อย เอาสุ่มทีละครั้งอ่ะโอ้ได้อะไรมา โอ้ได้ต้นถั่วมา โอ้อยู่ mythical ทำไมไม่เอาอันนี้มาต้นไม้ทอง ออกจากด้านล่าง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกมาออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ <laughs> มาดูซิว่ามันจะแรงไหมยิงเร็วด้วยแบบมีตีถึงหน้าบ้านไหมแบบไม่ได้ออกมาเลยอย่างเงี้ย อัพได้อีกไหมอีกอีกเท่าไหร่อีกสามอีกสี่ร้อยครับ อืมโอ้ damage เบามาก <laughs> โอ้ยิงรัวจริงครับแต่ damage เบาเบาอ่ะรอบนี้ damage ยี่สิบห้าตี ศูนย์จุดสี่ วิ ก็ก็แรงอยู่ครับ <laughs> โอ้ แรงแรงไหมผมว่ามันแค่เร็วมันแค่รัวเฉยๆนะแต่ว่ายิงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ตัวนี้ โอเคครับคุณผู้ชมเก็บมาได้แล้ว หนึ่งพัน โอ้ นานมาก <laughs> โอ้กว่าจะได้อันนี้อะไรโอ้นี้ก็ทำ damage อีกแล้ว damage damage มีแต่ damage ทั้งนั้นเลยโอ้ไม่มีตัวทำเงินเลยครับเกมนี้ มีตัวนี้ตัวเดียวต้นไม้เงิน egg platinum by egg seed <laughs> โอ้ egg platinum เป็นโจทาโร่เหรอนี่ <laughs> โอ้ใช่เลยอันนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยครับเก้าร้อยอันดูซิว่าจะได้ไหมต้นเงินเนี่ย โอ้ได้มาแล้วครับต้นเงิน นี่ต้นเงินผมได้มาแล้วโอ้ได้ legendary มาด้วยอีกตัวหนึ่งอ่ะซื้อต้นเงินกันซื้อต้นเงินเอาไว้ตรงไหนดีตรงนี้กันครับ อ่าได้มาแล้วโอ้ห้าวิทำเงินหนึ่งครั้ง หูคือดีอยู่นะ แต่นี้ตัวตีไม่ตายแล้วครับ <laughs> อ่ะใส่ตัวเพิ่มไป อืมอืมตบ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  <laughs> โอ้ตบมันมากอืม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  <laughs> เสียงตบสะใจมาก โอ้ตัวนี้ ได้ไหมอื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 มโอ้ไม่ไหวหลุดอีกแล้ว โอ้โห อัพก่อนอ่ะ damage สิบแล้วนะอันนี้สองร้อย อ่ะ อัพไปอืมโอเคไหวอยู่เนาะ โอเคน่าจะไหวอยู่ อัพไปโอเคสี่วิ สี่สิบสองบาทเอาใหม่ต้นหนึ่งใหม่ต้นหนึ่ง โอเคมาเดี๋ยวอัพนี้ก่อนครับ อ่ะ อัพไป ทำเงิน สี่วิห้าสิบบาท อัพอีกสักรอบอืม สามวิห้าสิบแปดบาทอัพอัพตัวนี้ด้วยอัพไปเลย เงินโอ้เริ่มหลุดแล้วครับเริ่มหลุดแล้วโอ้ตัวนี้หลุดไม่ได้ตัวนี้หลุดไม่ได้ อืมอืม โอเคได้อยู่ได้อยู่ไหม อ้าวมาอยู่ในหลุมโอเคได้อยู่ครับ เห็ดทำอะไรได้อ่ะวางไว้ก่อนครับไม่รู้ทำอะไรได้ โอ้ตีเป็น เอ โอ อี เหรอใช่ไหมโอ้ใช่ครับโอ้เหมือนตีเป็น เอ โอ อี นะเห็ด อู้ดีมากตอนนี้อัพต้นไม้ก่อนได้ไหม ต้นไม้อ่ะมาอัพอัพ หกสิบห้า ทำเงินหกสิบห้าสามวิเอาเจ้าเห็ดเห็ดมา เออโอเคไหวอยู่ อัพต้นไม้ต้นไม้ โอเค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  เอาต้นไม้เพิ่มเอาต้นไม้เพิ่มโอเคไหวไหม อันนี้ โอเคไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ต้องเพิ่มตัวนี้ครับ ไปอยู่สักสองตัว โอ้มาแล้วบอสมาแล้วโอ้ อืมอัพไป โอ้โหดูเหมือนยังไม่ไหว โอ้ ต้นมะพร้าวทำอะไรได้เอาวางไปก่อน อืมอืมอัพให้หมด อืม โอ้โหต้นมะพร้าวตีเบามากอ่ะ อัดเข้าไป โอเค อืม โอ้ เอาไหวไหมเนี่ยไหวไหมโอ้เหมือนจะไม่ไหว มันโอเคได้อยู่ครับตรงนี้เอาต้นมะพร้าวมากันหลุด <laughs> วางเห็ดวางเห็ด เห็ดเพิ่มเห็ดเพิ่ม อืม โอเคไหวอยู่ไหวอยู่โอ้ทำ damage ต่อเนื่องทำ damage ต่อเนื่อง โอเค ต้องใช้ตัวนี้เพิ่มครับ ต้นมันเพิ่มอีกอืมโอเคได้แล้ว อ่ะอ่ะโอเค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 ไหวอยู่ครับ ตัวนี้ก็น่าจะไหวนะ อ่ะเดี๋ยวผมเติมมะพร้าวให้อีกสักต้นหนึ่งตรงนี้อืม ต้องไหวแหละ ไหวไหมอ่ะขายต้นไม้ไปก่อน โอ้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 โอเคได้อยู่ได้อยู่ขายต้นไม้พวกนี้ไปเลยไม่จำเป็นแล้ว โอ้โห <laughs> อ่ะ อัพไปครับเห็ด แอล อี อ่าเรียบร้อยหมดแล้วอ่านี่ขายทิ้ง ไหวไหมนี่อ่ะต้นมะพร้าวอีกสักตัวอืมช่วยกันตีตัวนี้หมดแล้วครับเอาขายทิ้ง ต้นมะพร้าว อัปเกรดอัปเกรด เออ ต้นมะพร้าว โอ้ จะไหวไหม ไหวไหม โอ้ โอ้เลือดมอนจะหมดแล้วโอ้ในที่สุดครับอืม โอ้จบแล้ว <laughs> โอ้ เล่นยากมากตัวผมไม่พร้อมอืมไหนดูซิกล่องนี้สุ่มได้ไหมอ่ะสุ่มได้แล้วครับครั้งหนึ่ง อ่ะกดไปได้อะไร โอ้ damage สามร้อยเลยโอ้โหแต่เงินสองพัน ผมจะหามาจากไหน โอ้มีกล่องพิเศษอีก cherry blossom โอ้โห <laughs> ผมมีหลายตัวเลย ก็เป็นไงกันบ้างครับกับ map map นี้ Go Garden เอ้ยต้องบอกว่า Garden Tower Defense โอ้มีจุดทะโร่ด้วยนะ ตัวนี้อยากได้มากเลย เป็นน่าจะเป็นบีทรูทนะครับอันนี้ แล้วก็มีอีกหลายตัวเลยนะ ที่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากลองเข้ามาเล่นก็ลองเข้ามาได้ครับ ก็ map ค่อนข้างน่ารักนะ ผมว่าก็คุณผู้ชมคิดเห็นไงเกมนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่าง description นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ